คุณรู้ไหมว่า หนึ่งในปรัชญาที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก สามารถช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากของชีวิตไปได้ ลองจินตนาการดูว่าถ้าคุณสามารถรับมือกับความเครียด อุปสรรค และความไม่แน่นอน ด้วยจิตใจที่สงบและมีสติได้ล่ะ ปรัชญาสโตอิกโบราณ มอบเครื่องมืออันทรงพลังให้เราได้ทำเช่นนั้น และวันนี้ผมจะมาแบ่งปัน ห้า บทเรียนจากสโตอิกที่สามารถเปลี่ยนวิธีคิดและการใช้ชีวิตของคุณได้ บทเรียนเหล่านี้เป็นอมตะ และเคยช่วยให้ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เช่น มาคัส ออเรลิอุส และเอปิคเตทัส ใช้ชีวิตด้วยเป้าหมายและความสงบภายใน ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตมันหนักเกินไปหรือต้องต่อสู้กับความเครียด ความวิตกกังวล และอารมณ์ลบอยู่เสมอ สโตอิกสามารถมอบแนวทางแห่งการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้คุณได้ ปรัชญานี้สอนให้เราควบคุมปฏิกิริยาของตัวเอง โฟกัสกับสิ่งที่เราควบคุมได้ และมองอุปสรรคเป็นโอกาสสำหรับการเติบโต และในวิดีโอนี้เราจะมาดู ห้า หลักการสำคัญของสโตอิกที่จะเปลี่ยนแปลงแนวทางการใช้ชีวิตของคุณไปตลอดกาล บทเรียนที่ หนึ่ง โฟกัสกับสิ่งที่ควบคุมได้ สโตอิกสอนให้เราทุ่มพลังไปกับสิ่งที่ควบคุมได้ และปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แต่ปัญหาก็คือคนส่วนใหญ่กลับใช้เวลากังวลกับเรื่องที่พวกเขาเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย เช่น ความเห็นของคนอื่น หรือสภาพอากาศ หรืออดีตที่ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ แต่สิ่งที่คุณควบคุมได้เสมอ คืออะไร คำตอบก็คือ ปฏิกิริยาของคุณต่อมัน ลองนึกภาพว่าคุณเผชิญกับปัญหาใหญ่ในที่ทำงาน เจ้านายเรียกร้องมากขึ้น หรือคุณอาจจะพลาดการเลื่อนตำแหน่งที่ต้องการ แทนที่จะเครียด หรือรู้สึกไม่ยุติธรรม จงหันมาโฟกัสกับสิ่งที่คุณควบคุมได้ ความพยายามของคุณ ทัศนคติของคุณ และวิธีที่คุณตอบสนองต่อสถานการณ์ นี่คือกุญแจสู่ความสงบภายใน บทเรียนที่ สอง มองอุปสรรคเป็นโอกาส หลักการสำคัญของสโตอิกคือ ปัญหาไม่ได้มีไว้ให้แก้เท่านั้น แต่มันคือโอกาสให้เราเติบโต มาคัส ออเรลิอุส เคยกล่าวไว้ว่า สิ่งที่ขวางทางเรากลายเป็นทางของเรา ลองคิดดูว่าถ้าคุณกำลังเจอกับอุปสรรคหนักๆในชีวิต คุณอาจจะคิดว่าโลกนี้กำลังเล่นตลกกับคุณ แต่สำหรับสโตอิก อุปสรรคไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง แต่คือโอกาสให้เราแข็งแกร่งขึ้น ลองนึกภาพว่าคุณตกงานหรือเพิ่งเลิกลากับคนรัก แทนที่จะจมอยู่กับความเสียใจ ถามตัวเองว่าฉันจะเติบโตจากสิ่งนี้ได้อย่างไร อาจเป็นโอกาสให้คุณได้เรียนรู้ทักษะใหม่ หรือค้นพบเป้าหมายที่แท้จริงของตัวเอง การเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ทำให้คุณเผชิญกับชีวิตด้วยความกล้าหาญและพลังใจที่แข็งแกร่งขึ้น บทเรียนที่ สาม ฝึกฝนการมองโลกในแง่ร้าย ฟังดูแปลกใช่ไหม แต่สโตอิกเชื่อว่าการจินตนาการถึงเหตุการณ์ที่แย่ที่สุดล่วงหน้า ไม่ได้ทำให้เราคิดลบ แต่ทำให้เราเตรียมตัวรับมือกับทุกสถานการณ์ ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณกำลังจะมีพรีเซนต์งานสำคัญ แทนที่จะปล่อยให้ความกลัวครอบงำ ลองจินตนาการถึงสถานการณ์ที่แย่ที่สุด เช่น คุณอาจจะลืมเนื้อหาหรือพูดผิด แล้วถามตัวเองว่า ถ้ามันเกิดขึ้นฉันจะรับมือยังไง พอคุณรู้ว่าฉันสามารถรับมือได้ ความวิตกกังวลก็จะลดลงไปเอง บทเรียนที่ สี่ ใช้ชีวิตตามค่านิยมของคุณเอง สโตอิกสอนว่าเราควรใช้ชีวิตตามค่านิยมของตัวเอง ไม่ใช่ตามกระแสสังคม หรือเพื่อความพึงพอใจของคนอื่น เอปิกเททัสเคยกล่าวไว้ว่า อย่าอธิบายปรัชญาของคุณ จงใช้ชีวิตตามมัน ลองหยุดคิดสักครู่ อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณ อะไรก็ตามที่คุณให้คุณค่ามากที่สุด จงยึดมั่นและดำเนินชีวิตไปตามนั้น ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณให้ความสำคัญกับสุขภาพ คุณควรออกกำลังกายและกินอาหารที่ดี แม้ว่าคนรอบตัวจะไม่ทำก็ตาม หรือถ้าคุณให้คุณค่ากับการเรียนรู้ คุณควรลงทุนกับการพัฒนาตัวเอง แม้ว่ามันจะไม่ได้รับการยอมรับจากคนอื่นก็ตาม เมื่อคุณใช้ชีวิตโดยไม่ยอมให้สังคมกำหนดค่านิยมของคุณ คุณจะพบกับความสงบและความหมายที่แท้จริงของชีวิต บทเรียนที่ ห้า ฝึกฝนความกตัญญูทุกวัน ความกตัญญูเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดของสโตอิก เมื่อคุณขอบคุณในสิ่งที่คุณมี คุณจะเลิกจดจ่อกับสิ่งที่คุณไม่มี เซเนกา ปราชญ์สโตอิกชื่อดัง เคยกล่าวไว้ว่า จิตใจที่กตัญญูคือจิตใจที่ยิ่งใหญ่ และความยิ่งใหญ่นั้น จะดึงดูดสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาสู่ตัวมันเอง ลองเริ่มต้นง่ายๆ ทุกเช้า เขียนสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณลงไป สาม อย่าง อาจเป็นเรื่องง่ายๆ อย่างสุขภาพที่แข็งแรง ครอบครัวที่รักคุณ หรือแค่การได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้น เมื่อคุณฝึกขอบคุณทุกวัน สมองของคุณจะถูกปรับให้มองโลกในแง่ดีมากขึ้น แม้แต่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก คุณจะยังสามารถรักษาทัศนคติเชิงบวกได้ และนี่ก็คือ ห้า บทเรียนจากสโตอิกที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปตลอดกาล ถ้าคุณต้องการใช้ชีวิตด้วยความชัดเจน มีพลังและสงบภายใน เริ่มนำปรัชญาสโตอิกมาใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ ตั้งแต่วันนี้ก่อนจากกัน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้กดไลค์และคอมเมนต์บอกเราหน่อย และอย่าลืมกดติดตามช่องนี้เพื่อรับชมวิดีโอเพิ่มเติมเกี่ยวกับปรัชญาสโตอิกและการพัฒนาตัวเอง จงก้าวเดินบนเส้นทางของสโตอิกและสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยเป้าหมายและความแข็งแกร่ง จำไว้อุปสรรคคือหนทาง